สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
น้องๆอย่าเพิ่งอยากกิน
นี่นะคะก็เช้านี้นะคะก็นายโพธิ
น้อง
น้องๆได้กินอยู่นะคะ
มาถึงไม่รู้ หอบอะไรมาด้วยนะคะ เต็มตะแกรงรถเลยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเอ่อช่องป้า
ก่อนคน
นี่
ไทยบ้าน Channel นะคะ
อืม
วันนี้แอดไนเอาอะไรมา
เมื่อวานได้ข่าวว่ากินแกงหอยกันใช่ไหม
ก็กินแล้วก็อยาก
แมน
วันนี้เราเปลี่ยนจากหอยเป็นไก่
กินแกงหอยเนาะ
อ๋อ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะบินไปด้วยกัน
อือหือ
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำนาเร็ววันนี้
เราจะบินมาด้วยกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้บินก็
อ๋อวันนี้มาเร็วใช่ไหม
เพราะว่า
คงไม่ติดลมใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อวานกินหอยมันก็เลยช้า
โอ้
พอตอนที่นี้เรากินไก่มันเร็ว
มันคือรวมมิตรนะแม่
อ่า
จ้
โอ้
อันนี้ก็มี
า
อ่า
ปีกไก่ไม้ใหญ่เนาะแล้วก็มีตับเนาะอันนี้ก็
มันเลยติดลมด้วยใช่ไหมนี่
จ้า
มีมีตับมีกลืนมีไม้เล็กเนาะรวมกันทั้งหมดห้าร้อย
โอ้นี่ ได้จังกึมก็มอบให้แล้วนะคะ
โอ้ ขอบคุณนะคะเอสบุญญาภานะคะ
โอ้โอ้
แม่บุญถินได้รับ
อ่านี่นะคะ
ขอบคุณคุณบุญญา
แล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณบุญ
ภามาก
นี่ค่ะอยู่ครอบครัว
ญาภานะคะ
นะคะขอบคุณ
เราได้แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากมากๆนะคะ
นะคะ
ขอบคุณ
เออ
นี่นะคะ
มากมากๆค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
อืม
อันนี้ใช่ไหม
นี่แหละของแอด
ใช่นี่ค่ะ
อืม
บุญญาภาห้า
นะคะ
อ๋อ
ร้อยบาทนะคะได้
ของ ห้าร้อยบาทนี่ค่ะ
โอ้ห้าร้อยบาท
แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า
ห้าร้อยบาท
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะแอดบุญญาภา
อ่าเรียบร้อยนะคะ
มันมานี่เนี่ยอ่ะ
นะคะเนาะ
อืม
นี่นะคะโอ
นี่นะคะ
เก็บไว้ดีๆนะ
้
อย่าให้แมงวันเข้ามาได้
เออ
ไม่ไม่ไม่
นะ
นี่นะคะ
เออ
ไม่เข้า
แม่ถิน
หรือจะเอา
ก็
ด้วยก็
ถุง
คือไม่ไม่ไม่ทิ้ง
แอดบุญญาภากับใครเอ่ย
เอาลงถังไว้ก่อน เวลาเราจะกินแล้วก็ค่อยเอาออกมาปลอดภัย
อุ่น
ใช่ค่อยมาค่อยอุ่นเนาะ
ไว้ก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง
กินอยู่แล้ว
ต้องกินอยู่แล้วเราก็ต้องอุ่น
เออดีดีดี
เราอุ่นนะ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกมันก็ไม่ปลอดภัย
อุ่น ค่ะ ขอบคุณมาก ๆค่ะเอสบุญญาภา
แมงวัน
ขอให้อยู่ดี
เออ
แมงวันจะมาเจาะ
มีความสุขนะคะ
เอาแมงวันจะมาเจาะนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ถังน้ำแข็งไว้เลย เวลาเราจะกินแล้วก็ก่อไฟอุ่นเอา
อ่า
เออ
อืม
เออนะคะ
นี่นะคะ ได้
ใช่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วนะคะเอสบุญญาภาขอบคุณมาก
นี่นะคะขอบคุณนะคะแอดบุญญาภานะคะ
ๆนะคะ ขอบคุณค่ะได้แล้วนะคะได้รับแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่
นี่นะคะ ก็
อ่า
แอดไนก็
สั่งปลาส้มแล้วก็ยายละก็นึ่งมาให้เรียบร้อยเมื่อเช้า
เอามาให้นะคะแอดไนเอามา
เรียบร้อย
กิน
เรียบร้อยนะ
ให้
แล้วนะคะนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ส่งมอบให้เรียบร้อย
มี
เอฟ ซี ที่
นายโพธิแล้วก็เดจังกึมแล้วก็เอามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีน้ำใจกับเรานะคะนี่ค่ะ
เราก็จะได้กินกันเนาะ
ครับผม
อืมอ่านี่ค่ะ
ถ้าใครจะไปกินที่ไหนก็มาอุ่นเอาไปกินเลยเด้อ
นี่นะคะแอดไนก็เป็นคนเอามาให้นะคะ
บางคนเขาก็ไม่กินกับเราเนาะ ก็มาเอาไปกินได้นะคะ เพราะว่ามีหลายนะคะวันนี้
ไม่งั้นก็ทอดเอาก็ได้
ลุงลุงเสือภาษายังท่านมาบอก
ยัง
ใช่
ยังยัง
ไม่เป็นไรไป
วันนี้
วันนี้ไม่ร้อนไม่ใส่หมวก
แสดงว่าเราเราดำตรงนี้เสร็จแล้วก็รอรอรถไถมาเนาะ
ทายาหมองก่อนเบะเอ้ย
รอรอ
เออ
เพราะว่าตรงนี้ก็มันต้องได้ลงไปกลบดินนะ
ฮะ
มันมีน้ำอยู่บ่ทางเทงน่ะ
คะมันลึก
ที่ไหน
ที่ที่
มันน้อยมันยันลงไปแล้วรถจม
นั่นแหละ
บ่ว่าแต่เทงบ่แม่อันนี้แต่มันบ่มีในในรถไถใด
มัน
ไม่ได้ใช้
ขอบคุณเช่นกัน
เอาน้ำมันบ่มี
รถไถแล้ววัน
ค่ะขอบคุณ
ทางเทิง
นี้นะ
มากมากๆนะ
ทางเทิง
ไม่ใช้
คะได้
บ่มีแต่
แล้ว
แล้วเนาะ
ลาก็บ่ได้เอามาแหละรถไถ
อืม
ขอบคุณเช่นกันค่ะได้แล้วเดี๋ยวเราก็กินข้าวอิ่ม
เอาดำน้ำพอดีละมึง
ดำมันนี้แล้วย่าได้
เรียบร้อย ไม่
เอาแล้วมีน้ำอยู่บ่เบะทางเทิง
แล้วนายโพธิกับแดจัง
ไม่แม่
บ่มีดอก
กึมนะกินหรือยัง
ฮะ
ผมกินแล้วครับผม
ไม่มี
ถ้าถ้ายังไม่กินก็กินได้เลยนะคะ
กินแล้วแม่ไม่เป็นไร
กับข้าวกับปลามีเยอะ
พอหนูกินข้าวอยู่บ้านแล้วนะไงหนูก็ซื้อข้าวกล่องมาน่ะกลัวหิว
โอเคนะ
โอ้มากินด้วยกันก็ได้เพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะเนาะซื้อมาแล้วไก่ก็มีเยอะก็มากินด้วยกัน
ซื้อแล้วหนูซื้อข้าวกล่องแต่เช้าแล้วหนูไปซื้อ
ก็
นั่นแหละ
กับข้าว
ก็เอา
เราก็เราก็แบ่งให้จึงกึงไปกินที่บ้านด้วย
ไม่แม่ไม่กินเลยหนูมีกับข้าวหนูซื้อเยอะแยะแล้ว
สวยเลย
ก็ให้กินด้วยกันให้กิน
เออก็ให้
เพราะว่าคอยซื้อ
ด้วยกัน
กินด้วยกัน
กับข้าวก่อนที่แม่เพิ่นจะซื้ออันนี้ คอยก็เลยเออ
หนูไปซื้อแต่เช้าทุกวัน
โอเค
ก็ไว้
ร้าน
ไม่น่ามาเช้าแล้วตอนที่ป้าแถวบ้านไล่จะลงอยู่แล้วแกเข้ามาแกบอกมีกับข้าว
กินพรุ่งนี้ ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เนาะบอก
ไปมันไม่แดดนี่เราไปทำให้มันแล้วเผื่อเขาพาเราดำอีกเราจะได้ลกก้า
ไหม เราบอกว่ามีอยู่มั้ง อ้ายขาขาปวดปวด
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ลืมไปเยอะ
จะดำใจน้ำอยู่ใจลูก
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เอาเผื่อฝนกระหนำเด้เบะมานี่
นี่นะคะโอ้
บาตุ
ดูนะคะดำนาแล้วนะคะแต่ไม่หยุดนะคะ
ผลกระหน่ำน้ำมาเซลเลยบ่
ยังไม่ได้แต่งตัวเนาะเดี๋ยว
จังว่า
มือ
หน้าแม่บัว
มือเช้านี่ลูกก็ไม่ได้
แม่บัวดำก่อนแล้วนะคะ เราก็
อ้าว
ไม่ทายามองมันคืนนะ
ได้จะเกินว่าลูกบ่ได้เขาก็ลืมกินยาแล้วบ่นะ
เออ
ดาบลากินแล้วบ่
ไปเอายามากินกินหลัง
ยังยังยัง ยังก็เอาไปดู
ฮะ
กินหลังข้าวอ่ะดีแล้ว
อยู่จะได้พ่อจะได้
กินหลังข้าวแล้วเรากินกาแฟเมื่อกี้ด้วยอ่ะเป็นไรไหมไม่เป็นหรอกเนาะ
ใช่แน่จะได้
เป็นไรหรอก
อู้ถอยทั้งดำทั้งเขียว หาสีเลยบันนี้ จากสองสี
มามาไปตั้ง
เออเดี๋ยวลองกินนี่สักกัน
ก็ยังดีกว่าเจ็ดสีนะ
ลงกินมึงได้จักนาทีกี่นี่
ฮะยังดีกว่าเจ็ดสี
ครบอยู่
หาสีอีกสองสีก็เจ็ดสีแล้ว
โอ้
อีก
ค่ะ
ยังไม่ได้ครบนาทีเลย
อีกสองสีก็เจ็ดสี
โอ้เคย อืม อืม
ถึงรางวัลเลยเด้มันนี่
หนังมันก็ครบอยู่ดีนี่
บ่เอาดอกรางวัลที่หนึ่งนะ ที่สองก็ได้ที่สามก็ได้ที่สี่ก็ได้ที่ห้า
ใจบ่เลขที่มึงเดี๋ยวครบนาที
เฟื่อง
ก็ได้
เลขตัวใดอ่ะจะดูมึง
รองเท้ามีเฟื่องคู่ไหนเนี่ย
เอามาแล้ว
อ่ามึงดูเลขมึงจำเอานะ จักบ่เลขเป็ด
ใจเย็น
มันบอกขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเข้าเอามันได้ มันยังได้ไหลก็
ว่า
ลง
คอยลืมค่ะลืมแน่บัดนี้ว่า
เตรียมตัวนะคะเราเตรียมตัวลงนาแล้ว
โจ้ดำนาเก่งๆอ่ะโจ้ดำนาเก่งไหม
มาหอดแปดนาทีจะ
ลืมไหมนี่ลืมแบตเตอรี่ ไม่ได้เอาแบตเตอรี่มาเลย
ไปบ้านไป ไปบ้านไปไปเอาแบตเตอรี่
ได้ได้
ลืมคักแท้
เข้ากับ
เดี๋ยวเวลา
คนเบิง
เอาแล้วแล้วห้วยน้ำเที่ยงอะไฟดับเหมือนกันไหม
ดับ
เอาไป
มันมันน่าจะสายเดียวกันน่ะ
ไอไอไอ
โอ้ใส่เสื้อเปียกนั่นเนี่ย
เดี๋ยวฟ้าใส่ข้าคนเมื่อเอาแบตเตอรี่ก่อนคนลืมแบตเตอรี่
นี่ใส่เสื้อเปียกนั่นเนี่ย
ก็จะ
มันไม่แห้งไง
ไป ข้าค่อยมือเอาแบตเตอรี่จะเดี๋ยวฟ้าใส่ไปเด้อไปไป
<laughs>
ให้ไว เร่งก็ได้ทีนี้เดี๋ยวหากุญแจก่อน แม่บัวไม่เก็บให้ก็ไม่ได้เข้าบ้านแล้วจะละด่าบัวอีก
ให้กินตลอด
กินตลอดหรอวะปัดของคนอื่นไปเก็บดีเก็บดี ของเจ้าของบัทิมพร้อมใส่ได้หาก่อน เห็นแล้ว นี่ของห้องนี้
เดี๋ยวนี่อีเดนหน่วยนี่อีเดนที่ไข่ต้อง
ได้นี่เลยกุญแจ
ใส่เรื่องเขาเที่ยวเขาเที่ยวอ้อยังไม่ถึงล็อกเลยนะจ๊ะ
ปิดเดี๋ยวพี่จ๊ะ ไปนี่เลยแล้วนะเอากุญแจ
ก็ไปหาเติมน้ำมันค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามา
เอาอันนั้นก่อนไปเอาแบตเตอรี่ก่อนลืมแบตเตอรี่ เอาไปปิดเลยล็อกหมดแล้ว
นี่นะคะ ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะลงนากันนะคะ
กาแฟเขามีภาษากาแฟซองในในบ่ ฮะ
แล้วแล้วอันเดียวนะ
เอา แม่ไทยบ้านเอากาแฟที่ไหน
เออซื้อมาเมื่อวาน
อ๋อซื้อมา โอ้ยคุณนะ
ดูใน
คือสิเจ็บแห้งแล้วขาแล้วเนาะจงโจ้จงโจ้อยู่
ในใน
ก้มบ่ได้แล้ว
ซื้อมาหมดแล้วหมดแล้วเมื่อวานนี้
ก้มบ่ได้
แม่
บ่เบิ่งบ่บ่บ่
แม่ฮันนี่ค่อยเอาไปตั้งไว้พุ้นก่อนเด้อค่อยจะมาแต่งตัวก่อนของเราน่ะ
เออของเราไปตั้งเลย
ตั้งแล้ว
ตั้งยาวๆไปเลยค่ะไปเอาแบตเตอรี่ก่อน
อะไรเหรอ ตั้งอะไร
กล้องกล้อง
ตั้งกล้อง
อืม
แล้วมันมีไฟอยู่บ่ทำไมไม่เอาไปชาร์จให้หน่อย
แบตเตอรี่นั่นบ่มีไฟ
ถ้าไฟมาแล้วก็ค่อยก็จะได้ไปเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่มีอันอันชาร์จเนาะมันไม่มี
ถ่ายอยู่เด้อ
ฮะ
พี่เพิ่มจะไปไหนไปบ้านก่อนบ่
โอ้ยปวดกระดูกกระเดี่ยวหมดเลย
ฮะ ได้ได้แมงดา ลงไปเอานะแม่
ฮะ
ได้
ได้แมงดาเหรอ
ได้ไปเอานะแม่แมงดานะ
ใคร ใครได้แมงดาแม่ ได้จังกึมบอก นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปเตรียมตัวนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ